มหาวิทยาลัยมหาสารคามได้จัดพิธีอัญเชิญพระอุปคุตแห่พระเวสสันดรเข้าเมืองฮีตเดือนสี่ประเพณีบุญผะเหวดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจัดพิธีขึ้นณพิพิธภัณฑ์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประยุกต์ศรีวิไลผู้รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาสารคามนำคณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรและนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามร่วมพิธีอัญเชิญพระอุปคุตพิธีอัญเชิญพระเวสสันดรการแสดงฟ้อนถวายสักการะพระมหาอุปคุตขบวนแห่พระเวสสันดรพิธีอาราธนาเทศมาลัยหมื่นมาลัยแสนและฟังแสดงพระธรรมเทศนาทั้งนี้เพื่ออนุรักษ์สืบสานฮีตสิบสองคลองสิบสี่ประเพณีบุญผะเหวดของชาวอีสานอนุรักษ์และสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมอีสานให้คงอยู่และเชื่อมสัมพันธ์อันดีระหว่างมหาวิทยาลัยมหาสารคามกับชุมชนตลอดจนสนับสนุนการดำเนินงานตามแผนการทำนุบำรุงและอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมและภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่สืบต่อไป ภายในงานประกอบพิธีอัญเชิญพระอุปคุตขึ้นจากน้ำบริเวณท่าน้ำหน้าอาคารสโมสรบุคลากรมหาวิทยาลัยมหาสารคามพิธีอัญเชิญพระเวสสันดรชมการแสดงฟ้อนรำถวายสักการะพระอุปคุตคณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรและนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามร่วมในขบวนพิธีแห่พระอุปคุตและแห่ผ้าผะเหวดเข้าเมืองมีขบวนกลองยาวศิลป์อีสานโดยนิสิตวิทยาลัยดุริยางคศิลป์และขบวนฟ้อนรำนำขบวนแห่จากนิสิตคณะศิลปกรรมศาสตร์และวัฒนธรรมศาสตร์แห่ไปยังบริเวณเวทีกลางลานพิพิธภัณฑ์มหาวิทยาลัยมหาสารคามประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชบุญผะเหวดฟังเทศมาลัยหมื่นมาลัยแสนสำหรับบุญผะเหวดหรือที่เรียกกันโดยทั่วไปว่าบุญเดือนสี่หรือบุญมหาชาติเป็นประเพณีบุญตามฮีตสิบสองของสิบสี่ของชาวอีสานแต่ถ้าถือเป็นเรื่องทานก็เป็นประเพณีการบริจาคทานครั้งยิ่งใหญ่สำหรับบุญมหาชาติและในงานนี้ก็จะมีการเทศมหาชาติซึ่งถือว่าเป็นงานอันศักดิ์สิทธิ์ผู้ใดได้ฟังเทศมหาชาติจบภายในวันเดียวและบำเพ็ญคุณงามความดีก็จะได้อานิสงส์ไปเกิดในภพหน้าครับ
สังฆปา จันโท
วิโภ คะเล